สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูกันที่เรื่องของการจับสลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันนะคะ ซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าได้ทำการจับสลากประกบคู่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการจับสลากในครั้งนี้พิธีมีขึ้นที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยรูปแบบของการจับสลากประกบคู่รอบนี้ ทีมจากประเทศเดียวกันนั้นสามารถจะจับมาเจอกันได้นะคะ และรอบชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมประเทศอังกฤษค่ะ สำหรับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง แปด ทีมก่อนที่จะจับสลากประกบคู่นะคะ ก็ประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีค่ะ ที่เอาชนะลาซิโอในรอบที่ผ่านมาด้วยประตูรวม สาม ประตูต่อหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสนะคะ ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ด้วยการเอาชนะโซเซดาดสกอร์รวมอยู่ที่ สี่ ประตูต่อหนึ่ง เรอัลมาดริดจากสเปนค่ะ ผ่านมาถึงรอบรองชนะเลิศด้วยการฝ่าด่านไลซิกมาได้แบบเฉือนๆเลยนะคะ ด้วยประตูรวม สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์เก่าจากอังกฤษค่ะ รอบก่อนหน้านี้พวกเขาเอาชนะโคเปเฮเกนมาได้ด้วยประตูรวมชนิดที่ขาดลอยเลยนะคะ หก ประตูต่อสอง อาร์เซนอลจากอังกฤษค่ะ ผ่านมาถึงรอบนี้ได้หลังจากที่รวมผลสองนัด พวกเขาเสมอกับปอร์โต้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นปืนใหญ่ที่ยิงจุดโทษได้แม่นยำกว่าเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ขณะที่บาร์เซโลนาจากสเปนก็ฝ่าด่านนาโปลีมาได้นะคะ ด้วยประตูรวม สี่ ประตูต่อสอง ขณะที่บรูเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีค่ะ เอาชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟนมาได้ด้วยประตูรวม สาม ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่แอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะคะ พวกเขาผ่านมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยต้องเล่นกันถึงฎีกาในรอบ สิบหก ทีมค่ะ หลังจากที่รวมผล สอง นัด เสมอกับอินเตอร์มิลาน สอง ประตูต่อสอง ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป แต่ว่าสุดท้ายยังทำอะไรกันไม่ได้ค่ะ ตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และแอตเลติโกมาดริดก็ยิงได้แม่นยำกว่านะคะ เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อสอง ซึ่งผลการจับสลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพัน ยี่สิบสี่ ผลปรากฏว่าแอตเลติโกมาดริดจากสเปนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี ปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสพบกับบาร์เซโลนาจากสเปน ขณะที่อาร์เซนอลจากอังกฤษจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี เรอัลมาดริดจากสเปนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษนะคะ ซึ่งคู่นี้ถือเป็นนัดล้างตาเลยก็ว่าได้แล้วค่ะ หลังจากที่ราชันชุดขาวเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนัดรองชนะเลิศเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนที่สุดท้ายแล้วเรือใบสีฟ้าจะผ่านเข้าไปคว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จนะคะ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกเนี่ยจะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายน และนัดที่สองแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนค่ะ ซึ่งรอบรองชนะเลิศผู้ชนะคู่แอตเลติโกมาดริดจากสเปนกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี จะพบผู้ชนะคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสกับบาร์เซโลนาจากสเปนนะคะ ส่วนอีกคู่ค่ะ ผู้ชนะของคู่อาร์เซนอลจากอังกฤษกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี จะเข้าไปพบกับผู้ชนะคู่ระหว่างเรอัลมาดริดจากสเปนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากเกาะอังกฤษนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะในรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันเลกแรกวันที่ สามสิบ เมษายนและ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ส่วนเลกที่สองในวันที่ เจ็ด และ แปด พฤษภาคม ก่อนจะตัดสินแชมป์กันในรอบชิงชนะเลิศวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ